ทุกคน เช้านี้แม่อ้อยสิพามาเบิ่งฟ้าหลังฝนเนาะค่ะ ฝนตกเมื่อคืนนี้อย่างแฮง บ่ตกเป็นอาทิตย์นะคะ ฝนตกอย่างแรงนะคะ เมื่อคืนนี้ หมอกจับ <laughs> หมอกจับทุกคน ก็พอมีน้ำอยู่เด้อค่ะ ทางนู้นค่ะ นู่นๆ ทางอื่นน้ำท่วมเนาะค่ะ ทางแม่อ้อยแล้ง บ่ตกมาอาทิตย์หนึ่ง ตกมาเมื่อคืนนี้ค่ะ บ่รู้เสียงหยังแหน่ ทั้งเสียงฟ้าเสียงฝน ประมาณ 2 ทุ่มเลยค่ะ ตกประมาณ 2 ทุ่ม 2 ทุ่มฮอดถึง 6 ทุ่มบ่ ฝนหยุดนะคะ ก็พอมีน้ำให้สดชื่นค่ะทุกคน ที่นี่ นึกว่าข้าวแม่อ้อยสิได้สูบน้ำใส่แล้วเนาะ ฝนตกแล้วหมอก หมอกแรงอย่างแรงเลยค่ะ หมอกตกคลุมอย่างแฮงเลยค่ะทุกคน เนี่ยท้องฟ้า ฟ้ากำลังขึ้น โอ้ ตะเว็นกำลังขึ้น เว้าผิดเว้าถูกเด้อค่ะเด้อ <coughs> งานเนี่ย สิได้ใส่ปุ๋ยรอบสองกันแล้วค่ะ ฝนตกมาแล้วก็สิใส่ปุ๋ยรอบสองกันเนาะค่ะเนาะ หม่องงามแน่ก็สิได้เกี่ยวออกอะค่ะ ก็สิบ่ได้เกี่ยวหลายดอกค่ะ เป็นบางหม่องแค่นั้นเองเนาะค่ะทุกคน เกี่ยวไม่เยอะหรอก แต่ตรงร่มไม้เนาะค่ะ เห็นทางอื่นลงน้ำท่วมข้าว แม่น้ำอ้อยลดลงบ่มี <laughs> ตกมาก็มีอยู่ดอกค่ะน้ำ เพราะว่าคันแทนาขาดเด้อค่ะเด้อ บ่ทันได้ติดมันดอก พุ้นละ จนกว่าน้ำสินั่นแน่พุ้นละ จั่งสิไปปิดคันแทนา หรืออาจสิบ่ปิดก็ได้ค่ะ เพราะว่าอยู่จั่งซี้ก็อยู่ได้อยู่เนาะ จนกว่าสิถอกได้ แก่ได้อยู่มั้งค่ะ เนาะ ข้าวน่าสิแก่ได้อยู่ ฝนตกมาก็ดีใจนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ